ผมลืมบอกนะครับ ใครอยากรู้นะครับว่า บ้านหลังนี้เนี่ยใช้งบในการปรับปรุงบ้านเท่าไหร่นะครับ ต้อง ติดตามชมคลิปนี้กันให้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาในตอนท้ายนะครับ
It's not about the money, money, money.
วันนี้เราจะมาดูนะครับ หลังจากที่เราได้ปรับปรุงบ้านแล้ว โครงการเดิมครับ หมู่บ้านพฤกษา 31 นะครับ ที่ผมได้ซื้อไป เดี๋ยวลงกันเลย คุณจำรั้วบ้านได้ไหมโอ้ทีแรกผมเลื่อนเนี่ยแทบหล่นมาทับผมนะฮะ ตอนนี้ผมปรับปรุงใหม่นะครับ ใช้โครงสร้างเดิมนะครับ ใช้เหล็กอันเดิมเลยนะครับ อาจจะดูเบี้ยวๆอยู่บ้างนะครับ แต่ผมเปลี่ยน เหล็กตัวล่างนะครับ เป็นเหล็กตัวล่างเนี่ยเป็นตัวยึดนะครับทำให้โครงเหล็กอันเดิมยังสามารถทำได้อยู่ ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกล้อเป็นลูกล้อสแตนเลส เปลี่ยนรางเป็นรางสแตนเลสนะครับ รางสแตนเลสอย่างดีเลยนี่รางสแตนเลส ดูนะ คุณจำได้ไหมแต่ก่อนผมโยกสองมือเนี่ยไม่ไปไม่ไป คุณดูนะ ผมใช้นิ้วเดียวเลย นิ้วเดียว คุณดูนิ้วเดียวนะครับ นิ้วเดียวนะครับผลัก เป็นไงครับ นิ้วของพวกนี้มันแก้ไขกันได้ ปรับปรุงกันได้นะครับ โครงสร้างเดิมเลยเหล็กอันเดิมหมดนะครับ เปลี่ยนบางอันเฉพาะที่เป็นสนิม ในบ้านเราปูกระเบื้องนะครับ ใช้กระเบื้องที่สามารถนำรถขึ้นมาจอดได้นะครับ ก็คือเป็นกระเบื้องที่ค่อนข้างด้านเป็นแบบด้านนะ ไม่สากจนเกินไปนะครับ ถ้าสากมันจะ ระคายผิวเท้าเรา อันนี้ใช้กระเบื้องที่หยาบนิดนึงนะครับ เพื่อกันลื่น ด้านนี้แต่ก่อนเป็นที่ดิน เราขนดินออกนะครับ แล้วเราก็ปรับพื้นเทพื้นใหม่นะครับ เทพื้นใหม่เนาะ แล้วเราก็ปูกระเบื้องนะครับ ตรงขอบนี้เรา ขึ้นด้วยสเตนเลสนะครับ เป็นคิ้วสเตนเลส ผมบอกให้เลยว่าคุณอย่าไปใช้คิ้วพลาสติกเลย แต่ถ้าคุณชอบพลาสติก ผมแนะนำเป็น PVC นะครับ พลาสติกที่เป็น PVC ถ้าคิ้วเส้นละ 20 บาท หรือหลัก 10 บาทอย่าไปซื้อ แนะนำซื้อ100ขึ้นไป มันจะทน เพราะว่าพวกนี้เวลาคุณเดินเนี่ย คุณเดินเตะมันทุกวันมันอาจจะหลุดได้ แต่ถ้าเป็นสเตนเลสเนี่ยแข็งแรงมาก โอกาสหลุดยากมากเลย นะครับ โอเค ต่อมาครับเชิญครับ ติดตั้งถังน้ำและปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับ ถังน้ำปั๊มน้ำนี่ก็ใช้อย่างดีเลยนะครับ เป็นแรงดันคงที่ ถังน้ำนี่ก็ใช้อย่างดีนะครับ ของ DOS นะครับ เป็นนาโนด้วยนะครับ ฆ่าเชื้อโรคอะไรประมาณนี้ที่เขาแนะนำมา อันนี้ผมก็มีซัพพลายเออร์ของผม ผมซื้อถังน้ำเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50 ใบละ โอ้ยน่าจะเป็น100 ใบละซื้อมาให้ลูกค้าผม ดังนั้นถ้าใครต้องการนะครับ ถังน้ำปั๊มน้ำเนี่ย ผมบอกเลยว่าผม มีนะครับซัพพลายเออร์ที่ถูกกว่า modern trade นะครับ เช่น Home Pro ไทยวัสดุเนี่ยผมสามารถซื้อได้ถูกกว่าราคานั้นนะครับ โอเคนะ ต่อมานะฮะ ตรงนี้เราขึ้นระแนงนะครับ สังเกตนะ ขึ้นระแนง ระแนงเนี่ยตกแต่งให้ดูสวยงาม สามารถเอา ไม้เนี่ยต้นไม้มาแขวนได้นะครับ เป็นไม้แขวนเอามาแขวนได้เลยนะครับ สวยงาม ต้นไม้สีเขียวตัดกับสีน้ำตาลน้ำตาลสว่างนะ ทำได้นะครับ ฝั่งนู้นก็มีระแนงนะครับลองดู โอเคนะ ก็มีระแนงเหมือนกันคุณเห็นไหม โครงหลังคานะครับ ใช้เมทัลชีตติดฉนวนนะครับ ผมวิ่งแปเนี่ยให้มัน ไม่ห่างกันมากนะครับ เพื่อที่จะ ลดนะครับในการตกท้องช้างของฉนวนนะครับ หลายบ้านอาจจะมีปัญหาเรื่องการตกท้องช้างเนี่ยผมพยายามใส่แปรไม่ห่างกันมากนะครับ เพื่อลดการตกท้องช้างนะครับ ต่อมาเลย ดูกล่องไฟ อันนี้เราใช้กล่องไฟเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ กล่องไฟเป็นสี่เหลี่ยมเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดู ใช้สี warm light นะครับ สีส้มๆนี่แหละเขาเรียกสี warm นะครับ ตอนดึกๆเนี่ยจะสวยมากเลย อยากจะมาถ่ายตอนดึกให้ดูจังเลยว่ามันสวยขนาดไหน มันเหมือนแบบ บ้านที่มีราคานะครับ แสงไฟก็มีส่วนในการที่จะทำให้บ้านคุณเพิ่มมูลค่านะครับ ประตูนะครับ ผมทาสีใหม่นะครับ ทาสีใหม่ทำความสะอาดลูกบิดเปลี่ยนใหม่นะครับ เชิญครับ บ้าน renovate ใหม่แล้วนะครับ renovate ใหม่แล้ว ทาสีใหม่ เก็บงานใหม่ทั้งหมด เชิญเข้ามาดูด้านในครับ โอเค ถ้าคุณยังจำกันได้นะครับ บ้านหลังนี้นะ เคยโดนน้ำท่วมนะครับ สีผนังเนี่ย ครึ่งตัวบ้านเลยนะ ครึ่งตัวบ้านเลยหายไป นะครับ อันนี้ผมเก็บสีใหม่ skim ผิวผนังใหม่นะครับ skim ผิวผนังใหม่ เก็บสีใหม่ทาสีใหม่หมดนะครับ ฝุ่นยังติดมือผมอยู่เลย คุณเห็นไหมครับ ผนังผมเก็บงานเรียบร้อยหมดแล้ว ดูใหม่ ดูใหม่มากๆ ดูใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ถ้ามองมาที่ฝ้านะครับ ฝ้าผมก็ทาสีใหม่ ผมบอกได้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่ทำให้บ้านมันดูใหม่เนี่ยก็คือไฟ นะครับ พอคุณมองมาที่ฝ้าเสร็จคุณจะเห็นไฟเห็นไหมผมเปลี่ยนใหม่เลยใช้เป็น LED นะครับ ใช้เป็นไฟ LED ไฟสมัยใหม่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะสว่างนะครับ แล้วก็สีสวย กล่องไฟเป็นกล่องแบบ modern เลยนะครับ เป็นไฟ LED 2 ชิ้นเนี้ย นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะชิ้นละไม่เกิน500 บาท24 วัตต์นะครับไม่เกิน500 บาท ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะครับซื้อที่ Modern Trade ได้เลยนะครับ โอเค ต่อมาคุณเห็นปลั๊กไฟไหม ปลั๊กไฟเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ทั้งหลังเลยนะครับผมใช้ของมียี่ห้อหน่อยนะครับก็คือใช้ Panasonic เลย Panasonic ค่อนข้างมีคุณภาพราคาอาจจะสูงกว่ายี่ห้ออื่นนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าระยะยาว มีคุณค่ากับคุณมากนะครับ ระยะยาวมีความคงทนนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับปลั๊กไฟทุกอันเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยบัวพื้นบัวพื้น อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ทาสีนะครับเปลี่ยนใหม่ทาสีเรียบร้อยนะครับมีบัวเรียบร้อย โอเคเนาะ ส่วน มุ้งลวดเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนใช้โครงเดิมนะครับ ถ้าถามว่าผมเปลี่ยนใหม่มันจะดูสวยขึ้นไหมใช่ครับมุ้งลวดเหล็กดัดถ้าผมเปลี่ยนใหม่ทั้งเซ็ตเนี่ยจะสวยมากเลยแต่ที่ผมไม่เลือกเปลี่ยนเพราะว่าผมคิดว่าเหล็กเนี่ยยังมีคุณภาพยังใช้งานได้อยู่นะ ก็เลือกที่จะเอาไปทาสีนะครับเลือกที่จะเอาไปทาสี เลือกที่จะเอาไปทาสีแทนมันก็ดูใหม่ขึ้นนะครับในระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินนะครับ โอเคต่อมาเรามาดูห้องน้ำนะครับ ผมเปลี่ยนประตูห้องน้ำใหม่นะครับเปลี่ยนประตูห้องน้ำใหม่เปลี่ยนวงกบใหม่นะครับเชิญมาดูข้างในครับ ว้าวห้องน้ำเป็นไงครับแต่ก่อนนะผมไม่กล้าถอดรองเท้าเดินเลยนะ ตอนนี้ผมสามารถถอดรองเท้าเดินได้นะครับอย่างสบายใจเลยนะ ห้องน้ำคุณเห็นไหม คราบสติกเกอร์อะไรพวกนี้ แกะออกหมดแล้ว ทำความสะอาดใหม่ลงยาแนวใหม่นะครับลงยาแนวใหม่ ดูใหม่นะครับดูเหมือนใหม่เลยฝักบัวก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ ราคาไม่เท่าไหร่เลยเนี่ย100 กว่าบาทเอง ใหม่เลย อะไรที่แพงที่สุดในนี้คุณรู้ไหมก็คือชักโครกสุขภัณฑ์นี่แหละ คุณดูสิผมใช้ตัวเก่าคอโต้เห็นไหมสติกเกอร์ซีดหมดแล้ว ผมใช้ตัวเก่าแต่ทำไมมันดูเหมือนใหม่นะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนฝารองนั่ง เนี่ยไอ้ฝารองนั่งเนี้ยราคาประมาณ900 บาทเอง ผมเปลี่ยนใหม่ ชักโครกดูเหมือนใหม่เลยเนี่ยคุณเห็นไหม เนี่ยกด ใช้งานได้ปกติ ต่อมามาดูตรงนี้ครับกระจก อันละ100 กว่าบาทอันละ100 กว่าบาทอันนี้ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่ แต่พวกสุขภัณฑ์อ่างล้างมือ นะครับยังใช้เหมือนเดิมนะครับเป็นไงน้ำแรงเลยนะติดปั๊มน้ำโอ้โห อาบน้ำสะใจมากเลยเนี่ย ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับ สะดือนะครับ ท่อน้ำทิ้ง รู้ว่าราคาเท่าไหร่ชิ้นเนี่ย80 บาทเองเป็นพลาสติก ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสะดือก็เปลี่ยนใหม่สะดือไม่เท่าไหร่ เนี่ยง่ายๆเนาะโอเคไปต่อมานะครับ อันเนี้ย แพงพอสมควรนะครับคือผมต่อเติมห้องครัวคุณจำได้ไหมเอ่ยว่า หลังบ้านเนี่ยบ้านเก่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับตอนที่เราเข้าไปนี่มืดมากนะครับต้องใส่รองเท้าเดินเลยสกปรกมากมีตะไคร่มีน้ำรั่วมีอะไรสารพัดอันนี้ผมปรับปรุงใหม่โดยใช้โครงหลังคาอันเก่านะครับโครงหลังคาอันเก่าแผ่นอันเก่าคือเมทัลชีทเนาะผมจะใช้เมทัลชีทอันเก่าในการทำเป็นโครงหลังคานอกนั้นผมทำใหม่หมด มูลค่าครัวหลังบ้านเนี้ย ถ้าถามว่าแพงไหมผมตอบเลยว่าไม่แพงมากนะครับไม่แพงมากแต่จะทำให้ มูลค่าบ้านของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะลองเข้าไปดูครับลูกบิดผมก็เปลี่ยนใหม่นะตรงเนี้ย ลองเข้ามาดูครัว ว้าวเปิดไฟเรียบร้อยนะครับนี่ครับห้องครัว หรูไหม หรูไหม ดูแบบเป็นไงครับ มีมูลค่าเลย นะครับห้องครัวเนี่ยขนาดประมาณ6 คูณ 2 เมตรเนี่ย คุณดูสิ แต่ก่อนนี่เป็นไงเป็นที่ดินนะครับสกปรกมากพอผมทำห้องครัวขึ้นมาเนี่ย ลูกค้าที่มาดูเนี่ยต่างคนต่างชอบมากเลยว่า ทำไมสวยจังนะครับทำไม บ้านดูมีมูลค่าแพงจังนะครับการที่จะมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ผมคิดว่านะก็คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวตรงนี้ผมแนะนำทีละอย่างนะครับ มาตรงผนังก่อนผนังเนี่ยผมใช้อิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบา ในการก่อฉาบนะครับก่อขึ้นไปจากพื้นนะครับปลั๊กไฟนะครับใช้ของพนา ฝังผนัง ใช้การฝังผนังนะเป็น modern นะครับปลั๊กไฟเนี่ยฝังผนัง เนี่ยฝังผนังหมดเลยนะครับฝังผนังหมดเลยนะครับ ปูพื้นด้วยกระเบื้องนะครับปูพื้นด้วยกระเบื้องลายกระเบื้องก็มีส่วนสำคัญในการที่จะ ทำให้บ้านคุณมีมูลค่าเพิ่มนะครับ ลายกระเบื้องนะคุณดูนะ คุณจะเห็นไหมว่ามันจะมีฝาสแตนเลส ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีถังแซกนะครับหรือเป็นบ่อเกิดเป็นถัง จากไขมันอะไรประมาณนี้ ที่จะ บำบัดแล้วค่อยปล่อยสู่ท่อในโครงการหมู่บ้านตรงนี้เราจะต้องติดเพื่อเป็นช่อง service ให้กับช่างนะครับถ้าบ้านคุณมีปัญหาเช่นท่อน้ำตันนะครับคุณต้องมีตรงนี้ไว้ service นะครับ จากพื้นมาแล้วนะครับ เรามาดูส่วนตัวเคาน์เตอร์กันเลยนะครับ ตัวเคาน์เตอร์ ผมจะใช้กระเบื้องนะครับ เป็นแกรนิโต้นะครับ เป็นแกรนิโต้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เช็ดเลยนะ ยังมีฝุ่นอยู่นะครับ ใช้เป็นแกรนิโต้นะครับ ใช้ลายก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นลายที่ ค่อนข้างหรูเหมือนกันนะ เป็นลายแบบ คล้ายๆลายแตกลายหินอะไรประมาณนี้นะครับ ลายแตกของหินนะ ค่อนข้างสวยนะผมว่าขาวตัดดำนะครับ กระเบื้องนะ แข็งนะครับ เคาน์เตอร์พวกนี้ผมทำนะ สามารถตำครกหินได้เลยนะครับ แข็งแรงมากเนี่ยผมทุบแน่นทุกอันนะครับ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับทำเป็นรูปตัว L นะครับ ตัว L ตัว L นะครับ ตัว L ใช้วัสดุหน้าบานของยี่ห้อ King นะครับ เป็นพลาสติก ABS อ่ะคุณลองมาดูนะ นี่ ลิ้นชักนะครับ ลิ้นชักเริ่มที่ลิ้นชักก่อนเลย เป็นของ King นะ เป็นของ King นะครับ เขาจะมีพวกที่เก็บช้อนเก็บอะไรให้ด้วยนะ คุณเห็นไหม เห็นไหมมีพวกเก็บช้อนเก็บอะไรให้ด้วยนะครับ ทนมากเลยนะผมบอกให้ยี่ห้อนี้ทนมากทนมาก แล้วก็ดูค่อนข้างทันสมัยนะครับ มาดูบานคู่กัน บานคู่ก็เหมือนกันนะครับ บานคู่นะครับ ใช้ยี่ห้อคิงเหมือนกัน เป็นพลาสติก ABS แบบเหนียวพลาสติกเหนียว ใต้เคาน์เตอร์นะผม ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับ ปูกระเบื้องให้นะครับ เวลาทำความสะอาดเนี่ยมันจะได้ทำความสะอาดง่าย การปูกระเบื้องตรงนี้ให้มันเสมอขอบบานเนี่ยผมจะบอกให้เลยว่า เวลาคุณล้างเนี่ยน้ำคุณจะไม่ขังนะครับ คุณสามารถเอาน้ำฉีดแล้วก็น้ำไหลออกมาได้เลยนะครับ น้ำคุณจะไม่ขัง แต่ถ้าเราปู drop ลงไปนะครับ น้ำจะขังนะครับทำความสะอาดยากนะครับ อันนี้พื้น อันนี้ผนังนะครับ ผนัง ลงมาที่พื้นนะครับ โอเคนะนี่คือใต้เคาน์เตอร์นะ ต่อมาเป็นบานเดี่ยว บานเดี่ยวนี้เอาไว้ทำอะไร หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องมีบานเดี่ยว ไม่มีก็ได้ ใช่ครับ ไม่มีก็ได้ ตรงนี้ที่ผม drop เอาไว้เนี่ย ผมต้องบอกก่อน มันจะสอดคล้องกับบานเดี่ยวกับบานคู่ drop เอาไว้เพื่อใส่เตาแก๊สนะครับ เพื่อใส่เตาแก๊ส ถ้าคุณใช้แก๊สปุ๊กลุกนะครับ มันจะมีถังแก๊ส มีปุ๊กลุก มีปิกนิก แล้วก็จะมีอันใหญ่เลย เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ถ้าคุณใช้ปุ๊กลุก คุณใช้บานคู่ drop ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณอยากใช้ถังแก๊สบานใหญ่นะครับ ถังแก๊ส ถังใหญ่แล้วกัน คุณต้องมีบานเดี่ยว บานเดี่ยวตรงนี้นะครับ สามารถใส่ถังแก๊สถังใหญ่ได้ ผมจะ drop ให้เห็นไหมผมจะ drop เพื่อที่จะใส่ถังแก๊สถังใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลี้ยวมาตรงนี้นิดนึงนะครับ จะมีช่องนะครับ มีรูนะครับ มีรูให้ประมาณนี้ขึ้นมาเลย เพื่อที่จะเอาสายแก๊สเนี่ย เพื่อจะเอาสายแก๊สโผล่มา ตรงนี้ปึ๊บขึ้นมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อมานะครับ บานคู่ใต้ซิงค์จะมีขนาดสูงกว่าบานคู่ใต้เตานะครับ ใต้ซิงค์เราก็ปูกระเบื้องให้เหมือนกันนะครับ ปูกระเบื้องให้เหมือนกันนะครับ ท่อของซิงค์อันนี้มันเป็นยี่ห้อเมกนะครับเขาจะแถมชุดดักกลิ่นมาให้เลยนะครับ เราก็จะต่อชุดดักกลิ่นของเขาให้นะครับ ต่อมานะครับ บานซิงค์นะครับ บานซิงค์เราจะใช้ยี่ห้อเมกนะครับ เป็นสเตนเลสเกรด304 คุณดูนะ ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนะครับ แล้วก็หลุมก็ลึกด้วย หลุมกว้าง หลุมลึกด้วยคุณดู อันนี้เป็นตัวราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทเลยนะครับ ชุดหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าบาท ต่อมาผนังกันเลอะนะครับ เราจะมีผนังกันเลอะนะครับ ให้ด้วยนะครับ ผนังกันเลอะตรงนี้เนี่ย เพื่อที่จะเวลาเราทำอาหารนะครับ น้ำมันคราบน้ำพอกระเด็นไปเนี่ย ถ้าไม่มีกระเบื้อง มันก็จะโดนผนังที่เป็นปูน โดนสีก็จะเกิดเชื้อรา เกิดความสกปรกได้นะครับ ผนังกันเลอะตรงนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการทำเคาน์เตอร์นะครับ เป็นนะครับกระเบื้องนะครับ ตัดด้วยโมเสกนะครับ เป็นไงฮะ สวยไหมฮะ กระเบื้องตัดด้วยโมเสก ดูเรียบหรูนะครับ แต่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะครับ โอเคเนาะ โอเค เคาน์เตอร์จบแล้ว ต่อมาเรามาดูฝ้านะครับ ทำไมผมใส่แผ่นใสทำไมผมใส่แผ่นใส เพื่อที่จะให้แสงส่องผ่านลงมาได้นะครับ แสงอาทิตย์มีความสำคัญ มากๆนะครับ ข้อที่ขาดไม่ได้เลยในห้องครัวเนี่ยจะต้องมีแสงอาทิตย์ก็คือ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคภายในห้องครัวนะครับ ข้อแรกเลยนะ ข้อต่อมาคืออาจจะมีแสงส่องสว่าง ดูไม่อึดอัด ดูไม่มืดทึบจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะ ไม่มืดนะผมว่าเนี่ยแสงส่องผ่านลงมานะครับ เรามี2ช่องนะ มีช่องนี้ แล้วก็มีช่องตรงนู้นนะครับ มีตรงนี้ด้วย มีอยู่2ช่อง ครัวของเราเนี่ยไม่มืดเลย ไม่มืดเลยนะครับ ไม่มืดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ต่อมานะฮะ ช่องแสงเรามีแล้ว ที่สำคัญก็คือเราต้องมีการระบายอากาศ ผมติดพัดลมดูดอากาศไว้ที่ฝ้านะครับ โดยที่เจาะทะลุผ่านหลังคานะครับ พัดลมดูดอากาศเนี้ยจะช่วยระบายอากาศนะครับ ตั้งไว้ตรงเตาแก๊สเลย เวลาทำอาหารควันขึ้นไปดูดออกไปเลยครับ ตรงนี้คุณจะใส่ฮูดก็ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้ ผมออกแบบมาเพื่อที่จะ ยืดหยุ่นต่อผู้อยู่อาศัยนะครับว่าผู้อยู่อาศัยผมไม่รู้ว่าผู้เช่าเนี่ยเขาจะมี hood หรือเปล่าถ้ามี hood เขาก็ติด hood ไปถ้าไม่มี hood เขาเอาเตามาตั้งทำอาหารแล้วดูดอากาศออกไปได้เลย พัดลมดูดค่อนข้างแรงนะครับผมจะบอกให้กลิ่นในห้องครัวคุณจะไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนนะครับโอเคเนาะพัดลมดูดอากาศใช้สวิตช์นี้ นี่ปิดเห็นไหม พอเปิดนะดู ได้ยินเสียงไหม ลมแรงนะ พื้นกระเบื้องลงยาแนวหมดแล้วนะครับต่อมาเรามาดูข้างบนกันเชิญครับ คุณจำได้ไหมว่า พื้นราวบันไดเนี่ยมันโยกเยกไปก่อนตอนนี้ผมยึดไว้หมดแล้วยึดน็อตไว้ใต้ บันไดเนาะโอเคเรามาดูใต้บันไดก่อนคุณจำได้ไหมตรงนี้ปลวกกินหมดเลย ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น บานเนียมนะครับบานเนียม พื้นบันได ปลวกกินคุณจำได้ไหมอันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วผมเปลี่ยนพื้นใหม่แล้วไปซื้อพื้นใหม่มานะครับทาสีนะครับใกล้เคียงกันแล้วก็ลงวานิชเคลือบเงาเวลาเดินนะจะไม่สาดเท้าเลย จำไว้นะฮะลงวานิชนะครับเคลือบเงาเวลาเดินจะไม่สาดเท้านะจะลื่นเงาตอนนี้อาจจะมีฝุ่นอยู่บ้างเพราะว่า บ้านเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เดินขึ้นมาได้เลย นะครับ ขึ้นมาได้เลยครับ เป็นไงครับราวบันไดดูใหม่เอี่ยมนะครับถอดรองเท้าเดินได้เลยนะครับไม่เหมือนวันแรกที่มานะครับ คุณเห็นประตูไหมโอเคเนาะเงาหมดเลยนะครับผมลงสีน้ำมันนะครับทาสีน้ำมัน วงกบที่เคยเป็นที่ปลวกกินที่เคยผุ เปลี่ยนวงกบใหม่เป็นวงกบไม้นะเปลี่ยนวงกบใหม่ทาสีใหม่เลยตรงนี้แต่ลูกบิดยังใช้ของอันเดิมอยู่เพราะว่ามันยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้นะครับ ทาสีใหม่หมดเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเปลี่ยนไฟที่ผมบอกเปลี่ยนไฟ นี่ใช้ประมาณ18วัตต์ของโถบันได ก็สว่างแล้วดูสว่างดูสะอาดมากเลยนะครับ ประตูทาสีใหม่หมดเดี๋ยวคุณมาดูห้องนอนใหญ่กันเชิญครับ ห้องนอนใหญ่นะครับอยู่ข้างในนี้คุณจำได้ไหมว่าห้องนอนใหญ่ที่เรามาดูกันครั้งแรกเลยเนี่ยเป็นยังไงนะครับห้องนอนใหญ่ ที่เรามาดูครั้งแรก บัวไม่มีนะครับสีผนังสกปรกมากนะครับแต่พื้นลามิเนตเนี่ยยังดีอยู่ที่ผมเคยแจ้งเอาไว้พื้นลามิเนตผมใช้พื้นเดิมนะครับพื้นเดิมเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมถอดรองเท้าเดินเนี่ยผมรู้สึกว่า มัน smooth มากมัน smooth มากแล้วมันก็ยังดีอยู่เหมือนบ้านใหม่ๆเลย นะครับแต่บัวเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ผมใช้บัว ที่เป็นวัสดุไวนิลนะครับ ไวนิล บัวเปลี่ยนไม่ยากครับมีขายนะครับมีขายเส้นละ200กว่าบาทนะครับที่โมเดิร์นเทรดเลยใช้ซิลิโคนกาวตะปูเนี่ยยิงเอา นะครับยึดติดแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมาก ประมาณนี้เนาะห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วก็ หน้าตรงหน้าต่างนี่ก็ทาสีเหมือนเดิมไม่มีอะไร ส่วนแอร์ผมเอาแอร์ห้องนอนผมเนี่ยที่เคยใช้อยู่เนี่ยเอามาติดที่นี่แล้วก็ซื้อแอร์ใหม่ ติดห้องนอนตัวเองนะครับเป็นแอร์บ้านของตัวเองอันนี้ก็ ค่า เอามาเปลี่ยนก็ประมาณ 3,000 บาทถอดแล้วมาติดตั้งใหม่ประมาณ 3,000 บาทไม่สูงมากนะครับอ่ะโอเคมาดูต่อครับ ผมลืมบอกปลั๊กไฟ ผมบอกเลยนะทั้งหลังเนี่ยทั้งหลังบ้านทั้งหลังเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ผมใช้ของ Panasonic หมดเลยนะครับปลั๊กไฟใช้ของพานาหมดเลยถามว่าทำไมต้องพานาผมเคยใช้ย่ออยู่แล้วมันไม่ค่อยทนนะแต่พานาราคาไม่ค่อยสูงมากมันพอไปได้นะ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟนะครับเดินใหม่หมดเลยนะครับ ต่อมาห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็ก โอเคเนาะจำได้ไหมว่าห้องเนี้ย มีรอยปลวกมีรอยอะไรแต่ตอนนี้ปรับปรุงใหม่เหมือนห้องนอนใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดสะอ้านสวย ใสหมดเลยเนาะอ่ะคุณดูพื้นบัว เนาะไล่ดูบัวนะอ่ะโอเคเนาะพื้น ลามิเนตนะครับตรงนี้มันมีรอยหนึ่งที่เป็นผุปลวกกินผมก็แต่งด้วยซิลิโคนอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยมากแต่ผมคิดว่ามันไปได้นะครับไม่ต้องรื้อลามิเนตใหม่ สวิตช์ไฟปลั๊กไฟเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดูอีกห้องนอนหนึ่ง อีกห้องนอนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นห้องนอนเล็กเหมือนกันนะครับ วงกบไม้ตรงนี้ที่ปลวกกินเปลี่ยนใหม่นะครับมีขาย ไม่ต้องซีเรียสนะครับเปลี่ยนได้ พื้นเหมือนเดิมบัวเปลี่ยนใหม่หมดผนังทาสีแล้วก็ปลั๊กไฟ ปลั๊กสวิตช์ไฟปลั๊กไฟเปลี่ยนใหม่นะครับโอเคเนาะอ่ะมาต่อ สุดท้ายห้องน้ำนี่เปลี่ยน บานประตูใหม่นะครับแล้วก็วงกบนะครับเพราะอันเก่านี่ ใช้งานไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนลูกบิดด้วยโอเคเนาะอ่ะเข้ามาใหม่ ห้องน้ำนะครับ สุขภัณฑ์เหมือนเดิมเชลฟ์เหมือนเดิมเปลี่ยนตัว ก๊อกใหม่นะครับ100 กว่าบาทเองโอ้โห เป็นไง น้ำแรง น้ำแรงสะใจ เปลี่ยนท่อน้ำทิ้งใหม่นะครับ สะดือใหม่หน้าต่างผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่อะถึงสีมันจะซีดแต่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกใช้ได้อยู่นะครับ โอเคเนาะต่อมาสุขภัณฑ์ ชักโครกเหมือนเดิมคาโต้ อันนี้ตัวเก่านะผมจะบอกให้เนี่ยดูสติกเกอร์ยังเก่าอยู่เลยดูสิเห็นไหม คุณดูว่ามันใหม่เพราะว่าผมเปลี่ยนฝารองนั่งที่ผมบอก900 บาท900 บาทนะเนี่ยมีสติกเกอร์อยู่เลยเนี่ยสติ๊ก900 บาทใหม่เลยเห็นไหม คุณกด จบ แล้วก็เปลี่ยนสายชำระใหม่ สายชำระฝักบัวนะครับ นี่โฟเลน ปิดฝาไว้ นะครับ ลงยาแนวใหม่ ปรับปรุงใหม่หมดทาสี เปลี่ยนไฟห้องน้ำใหม่ ดูสว่างเลยเห็นไหม โอเคนะ ไม่ยากนะครับ การปรับปรุงบ้าน ผมขอสรุปให้ฟังเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ เพื่อนๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ บ้านหลังนี้ใช้งบประมาณทั้งหมด 170,523 บาทนะครับ จริงๆผมต้องบอกว่างบประมาณนี้มัน บานปลายจากที่ผมตั้งไว้พอสมควร เพราะว่าผมทำห้องครัวใหม่ แต่ถ้าผมไม่มีห้องครัวล่ะ ผมแค่ปูกระเบื้องไม่มีเคาน์เตอร์ล่ะ ผมใช้ ไม่ได้ใช้หน้าบานอย่างแพง ไม่ได้ใช้ซิงค์ล้างจาน ห้องครัว ราคาแพงล่ะ ต้นทุนถ้าไม่มีห้องครัวด้วยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 100,000 บาทเลยนะ ผมจะบอกให้ นะครับ ห้องครัวผมใช้วัสดุอย่างดีก็เลยมีราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าโดยรวมแล้วผมถามคุณเลยว่าบ้านหลังนี้ใช้งบประมาณในการปรับปรุงบ้าน ทาสีภายนอกและภายในปรับปรุงใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนระบบไฟใหม่หมดนะครับ มีห้องครัวด้วย 170,523 บาท ผมคิดว่าไม่สูงเกินไปนะครับ ไม่แพงเกินไป ผมบอกคร่าวๆก่อนว่าหลังนี้เนี่ยผมซื้อมาด้วยมูลค่า 600,000 บาท ทาวน์เฮาส์2ชั้น 3 ห้องนอน 2 น้ำ หมู่บ้านพฤกษา 31 ราคา 600,000 บาท ซื้อมาเพราะว่าบ้านโดนน้ำท่วม เจ้าของบ้านอยากขาย จบที่ราคา 600,000 บาท แต่ราคาประเมินที่ดินนะครับ อยู่ที่ประมาณ 710,000 กว่าบาทนะครับ ดังนั้นถ้าคุณซื้อได้ต่ำกว่าราคาประเมินนะครับ แล้วคุณมารีโนเวทใหม่ ยังไงคุณกำไรเห็นๆนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ คุณรู้ไหมว่า บ้านหลังอื่นในโครงการนี้ เมื่อปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับ ราคาประเมินธนาคารนะครับ ราคาประเมินแบงก์เนี่ยเขาให้ราคาเท่าไหร่ ล่าสุดที่ผมไปสืบมานะครับ อยู่ที่ 1,500,000 บาท คุณเห็นไหมครับ 1,500,000 บาท ดังนั้นถ้าคุณเห็นว่าผมซื้อมาราคานี้ ผมปรับปรุงด้วยราคานี้ ผมมีส่วนต่างของมูลค่าบ้านเท่าไหร่ ถ้าผมขาย คุณคิดว่าผมจะขายในราคาเท่าไหร่ ลองช่วยกันตอบมานะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าเราจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
It's not about the money, money, money.